สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ที่ 29 เมษายน 2567 นะครับ หลังจากที่ลาวพัฒนาวันนี้วันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 ออกมานะครับ ออกมาที่ 968 721 นะครับ 968 721 นะครับ 3 ตัวบนนะครับ 3 ตัวบนได้แก่ 721 721 นะครับ 2 ตัวล่าง 87 นะครับ 87 นะครับ ก็แสดงความยินดีกับ FC นะครับที่ตามถูกชุดนะครับ ที่ตามถูกชุดนะทางช่องเราก็วางไว้ 2 ชุดนะครับ วางไว้ 2 ชุด ชุดแรกเป็นชุดหลักนะเป็นชุดหลักของมีสูตรชุดหลักอยู่สูตรนี้นะครับ วันนี้มาให้เราไม่ได้ตังค์นะครับ เข้าทั้ง 4 ตัวนะครับ เข้าทั้ง 4 ตัวมีเลขอยู่ 6 ตัวเข้า 4 ตัวเลยนะครับ สูตรที่ 1 จับคู่ไป 8 7 ไปล่างนะครับ สูตรที่ 1 จับคู่ 8 7 ไปล่าง สูตรที่2นะครับจับคู่ 2 1 ขึ้นบนนะครับ 2 1 ขึ้นบนนะครับ ที่ประกบกันก็เอาสูตร 1 ประกบกับสูตร 2 ก็ไม่ได้ตังค์นะครับ หลุดไปถือว่าหลุดไป ถือว่าหลุดไปนะครับ มีทุกตัวแต่ไม่ได้ตังค์นะครับ วันนี้ก็ต้องประทานอภัยในชุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดสรุปชุดเด่นที่ผมมาเด็ดเน้นให้นะครับ ในชุดจับ 3 ตัวให้เอาจากชุด 18 บนตรงนะครับ มาลง 3 ตัว ก็ได้แค่เสียวที่หลักร้อยนะครับ ก็จะมี 7 2 4 นี่ก็ได้ 2 ตัวนะครับ 7 2 4 นี่ 7 2 3 7 2 2 นะครับ ผมไม่ตัดไปถึง 2 1 นะครับ ต้องประทานอภัยในชุดนี้นะครับ วางถูกไปแล้วที่ 7 จากร้อยนะครับ หลัก 10 ก็มาแล้วนะครับ 4 ตัวชุด 4 ตัวนะครับ ก็ได้มาแค่ 3 ตัวนะครับ 1 7 2 นะครับ 1 7 2 ผมก็ไปวาง 1 7 2 4 1 7 4 2 ไปอย่างนี้นะครับ 1 7 2 7 4 2 2 7 2 4 3 7 2 4 3 7 4 2 วางไป 6 ชุดอยู่นะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับที่ช่องลงไปให้นะครับ แล้วก็ชุด 18 ตัว 18 บนตรงนะครับ 18 บนตรง ชุดนี้นะครับก็เข้าที่ชุดรองนะครับชุดที่ไฮไลท์ไว้ไม่เข้านะครับ ตัดไม่เข้า ฟันไม่เข้าเจาะไม่เข้านะครับ แต่ก็เข้าชุด 18 ตรงอยู่นะครับ 18 ตรงอยู่ก็มาตรงให้เราอยู่นะครับ ก็มาตรงอยู่ 10 เป็น 10 หน่วยเป็นหน่วยอยู่นะครับ ก็มาถือว่าวันนี้ก็ผ่านอีกวันหนึ่งนะครับ สอบผ่านอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ยินดีกับท่านผู้ชมที่ตามชุดนี้นะครับ ที่ตามชุดนี้นะครับ ก็มันก็ตามได้ทั้ง2ชุดนะครับแต่ว่าหมวดชุดไหนจะเข้าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็วางไว้ตามสูตรนะครับก็วางไว้ตามสูตรนะครับอันนี้คือลาวพัฒนานะครับวันพุธวันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 นะครับ ครับอันนี้ก็ ที่วางไว้นะครับก็วันจันทร์ตามต่อไปนะครับวันจันทร์ตามต่อไป นะครับก่อนที่จะไปดูต่อนะครับท่านที่อยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับก็ เข้าไป add นะครับ add ไลน์ไปที่ 634HSKEI นะครับ ทักไลน์เข้าไปนะครับก็จะ ดึงเข้าทาง ไลน์กลุ่มนะครับเป็น Open Chat นะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่นิดหน่อยนะครับก็ ขอบคุณที่สนับสนุนทางช่องนะครับ ครับก่อนไปดูตัวเลขสูตรวันจันทร์ที่ 29 เมษายนต่อนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาวางแนวทางกันต่อนะครับ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ สูตรของเรามันก็ยังเดินอยู่นะครับมันก็ยังเดินให้เราอยู่นะครับ มันยังไม่หลุดนะครับก็ คงใช้สูตรเดิมวางไว้ต่อก่อนนะครับเป็นสูตรหลักนะครับสูตรเดิมสูตรนี้นะครับสูตรนี้ นะครับ FC น่าจะจำได้แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่ามันยังจับเข้าไม่ได้นะครับมันมาของใครของมันนะครับสูตรที่1ก็มาของเขาเป็นคู่กันเลยสูตรที่2เขาก็มาคู่ของเขาเองเลยนะครับ เอาวันจันทร์นี่แหละน่าจะมาเป็นคู่แล้วล่ะนะครับ สูตรที่1หลักร้อยนะครับ สูตรหลักร้อย1ครั้งหลัก10 2ครั้งแล้วก็หลักหน่วย1ครั้งนะครับ ก็จะได้7บวก4เป็น11บวก1เป็น12นะครับก็จะได้2นะครับ3 4นะครับ2 3 4นะครับ สูตรที่2ใช้หลักพัน1ครั้งนะครับหลักร้อย1ครั้งหลัก10 1ครั้ง บวกกันแล้วลบ1นะครับลบ1ลบ1ซะก่อนนะครับค่อยเอาผลมานะครับก็จะได้17ลบ1ก็จะได้6นะครับ17ลบ1ก็จะเป็น6เป็น7เป็น8นะครับ2 3 4กับ6 7 8สูตรไม่ชนนะครับสูตรไม่ชนก็ จับประกบคู่เลยนะครับหวังว่าวันจันทร์นะครับเขาคงไม่มา คู่ใครคู่เราจูงกันมาอันนี้ก็จูงกันมาคงไม่จูงอีกนะครับคงไปจูงแขนกันไปจับไปบนไปล่างก็จูงกันไปเลยนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะนะเพราะว่า จูงกันมาแบบนี้2วันแล้วนะครับ2วันแล้ววันก่อนก็จูงมาประมาณเดียวกันนี่แหละนะครับ ก่อนก่อนก็จูงมาประมาณเดียวกันเราก็ ไม่ได้ตังกันนะครับ จับคู่เลยนะครับจับคู่ให้เลยนะครับก็จะเป็น2 6 2 7 2 8นะครับ แล้วก็3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 9ชุดนะครับ9ชุดยังไม่มีทิศทางนะครับยังไม่มีทิศทาง นะครับอาจจะเป็น2 6 6 2 3 7 7 3 4 8 8 4นะครับ2 7 7 2 2 8 8 2นะครับ3 6 6 3 3 8 8 3อย่างนี้นะครับก็ มันยังไม่มีทิศทางนะครับอันนี้คือ เป็นสูตรหลักนะครับสูตรหลักในวันนี้ในวันจันทร์นะครับงวดวันจันทร์ที่29เมษายนนะครับ ทีนี้มีสูตรหลักแล้วนะครับ วันนี้ สูตรเลขเด่นของเรา ก็หลุดไปนะครับสูตร 2 1 วันก่อนวันนี้ได้3 4 3 4เขาหลุดนะครับ3 4หลุด แต่ว่า จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชม ดูหรือเปล่านะครับ เอามาให้ดูก็ได้นะครับเอามาให้ดูก็ได้ มันก็เพิ่งหลุดนะครับวันก่อนหลุด วันนี้หลุด 2 1นี่เข้า 2มาวันนี้3 4หลุดนะครับ3 4หลุด วันต่อไปจะมาไหมนะครับ เขาก็ไม่ค่อยหลุดต่อเนื่องนะครับไม่หลุด ติดต่อกันนะครับ ก็น่าจะมา จะมาบนหรือมาล่างอันนั้นไม่รู้นะครับจะมาบนหรือมาล่างอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ปกติเขาก็ชอบมาบนอยู่นะครับเขาก็ชอบมาบนอยู่ หลังจากที่หลุดไปอันนี้ก็มาบนหลังจากที่หลุดไป เขาก็จับคู่กันมาล่างนะครับมาบนมาบน หลุดบนหลุดจะมาอะไร9กับ0นะครับ0กับ9นะครับ9กับ0 0กับ9อันนี้คือเลขเด่นนะครับเลขเด่นเอาก็เขียนไว้ให้ตรงนี้ดูนะครับ9กับ0นะครับ เป็นเลขเด่นซึ่งมันไม่ชนนะครับซึ่งมันไม่ชนเราจะวางไว้ตำแหน่งไหนดี นะครับอันนี้คือ เลขเด่นอีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่ง มันก็เทียวเทียวไปมาเทียวเทียวหลุดหลุดอยู่เข้าหลุดเข้าหลุดเข้าหลุดอยู่นะครับอันนี้ก็ ยังไม่แน่นอน 100% ไม่มีแต่ก็ไม่มีสูตรไหนที่จะมา 100% นะครับ ก็ไม่มีสูตรใดที่จะมาให้เรา 100% นะครับมันก็มีหลุดมีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือธรรมดาของสูตรหวยนะครับ ก็ว่าไปตามสูตรนะครับก็ว่าไปตามสูตรนะครับก็คงจะ ลงไว้ให้ เปลี่ยนเบื้องต้นก่อนนะครับ ลงไว้ให้ท่านผู้ชมเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าวันนี้นะครับ วันนี้ สูตรหลักนะครับ สูตรหลักนี้เขาจับคู่กันมาสูตรที่ 1 ก็จับคู่กันไป 8 7 8 7 สูตรที่ 2 ก็จับคู่ไป 2 1 นะครับ ก็เราจะเอา 4 ตัวคือ 8 7 2 1 อยู่ในนี้อยู่ใน 2 สูตรนี้แหละนะครับ อยู่ใน 2 สูตรนี้ นะครับ สูตรหลักไม่เข้าแต่สูตร 18 ชุดบนตรงนี่ ถ้าใครตามชุดนี้ก็มาเข้ามา 2-3 งวดแล้วนะครับ ก็จะเฮ็ดได้ตังค์นะครับ ก็จะได้ตังค์นะครับ ดูเหมือนกับตัวเลขมันจะเยอะนะครับ แต่มันไม่ได้กลับนะครับ ไม่ต้องลงไปล่างก็บนก็คือบนไปนะครับ ไม่ก็ต้องกลับ อันนี้คือสูตรตรงมันมีข้อดีอย่างนี้นะครับ สูตรตรงมีข้อดีอย่างนี้นะครับ ส่วน สูตรทั่วไปอย่างนี้มันก็มีข้อดีเหมือนกันตัวเลขดูอาจจะไม่เยอะนะครับ 9 ชุดนะถ้าเรา กลับด้วยก็ 18 เหมือนกันนะครับ 18 นี้ยังไม่ระบุว่าบนล่างก็ต้องคูณ2เป็น36 อีกนะครับ อันนี้คือแนวทางนี่คือแนวทางนะครับ ที่วางไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ ยินดีกับ FC ที่ตามสูตรนี้นะครับ ได้ 2 1 วันนี้นะครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะคงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมที่อยากสนับสนุนทางช่องนะครับ ก็แอดไลน์มาตามนี้เลยนะครับ @634HSKEI นะครับ ขอบคุณที่ สนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ท่านยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีสู่หวย2ตัว 3 ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ